สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ถึง
โควิด
อืมโรคโควิดเนี่ยแหละนะ เอ่อท่านมีพญายมราชเนี่ยเป็นหัวหน้าเจ้ากรรมโรคระบาด ถามว่าทำไมเป็นหัวหน้าเจ้ากรรมโรคระบาด โรคทุกโรคในโลกเนี่ย ล้วนมีเจ้าของผู้ดูแลและผู้กำกับ อองค์ที่เป็นขุนพลใหญ่ที่สุดที่สั่งนะให้เก็บดวงวิญญาณก็คือองค์นี้เพราะว่าท่านต้องทำตามหน้าที่ของท่านเพราะบัดนี้ถึงกึ่งพุทธกาล การกึ่งพุทธกาลเนี่ยหมายถึงว่าจะต้องมีเหตุ ที่เป็นเหตุเหมือนเป็นประเพณีนะ ว่า ใครก็ตามที่ไม่อยู่ในศีลในธรรมเนี่ยก็จะต้องจบชีวิตลงโดยธรรมชาติในที่นี้ก็คือเป็นบัญชีกรรมที่มีอยู่แล้วโดยธรรมชาติแต่เดิมมานะ เอาละ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวจะสวดมนต์บูชาท่านก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตาเมตานิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตาเมตานิพพานังสุขโตจุติ ปะโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตาเมตานิพพานังสุขโตจุตินะนี่คือคาถาองค์พญายมราชนะไว้เสกน้ำมนต์รักษาโรคนะทุกประเภท เชื่อก็ลองสวดกันดูนะถ้าไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่กรรมนะเพราะกรรมใครกรรมมันนะกรรมเป็นสมบัติแห่งตนนะจะให้ใครมาแก้ คงเป็นไปไม่ได้นะ คนที่แก้กรรมได้ก็คือตัวของตัวเองนะพลังงานไม่ดีทุกวันเนี้ย เรื่องของเรื่องทำไมถึงมีโรคโควิดเกิดขึ้นเพราะโรคโควิดมีหน้าที่ที่จะต้องตามเก็บคน นะ นะอืม เพราะโรคโควิดมีหน้าที่ที่จะต้องตามเก็บผู้คนนะ ใครที่เอ่อบอกว่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงนะอันนั้นก็ใช่แต่สำหรับในโลกทิพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลงานนี้เต็มๆก็คือองค์พญายมราชแน่ๆ ท่านให้ตามเก็บคนถามว่าเก็บเพราะอะไรนะ ตามเก็บเพราะ คนไม่ดีมีมากเกินไปนะพอคนไม่ดีมีมากเกินไปก็เลยจำเป็นจะต้องสั่งให้ตามเก็บ เออ นะ นะ คนไม่ดีมีมากเกินไปก็ต้องสั่งให้ตามเก็บ นะ ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นหลังกึ่งพุทธกาลแทบจะเป็นประเพณีเลยแหละนะการเก็บคนเนี่ยมันเป็นการเก็บคนโดยธรรมชาติเลย หลายๆคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้เมื่อสมัยก่อนนู้นนะตอนที่ผมพูดถึงเรื่องเหรียญทำน้ำมนต์นะอ่ะตัวเองก็ห้อยทุกวันเนี่ยอ่ะเนี่ยนะ ห้อย นะตัวเองก็ห้อยเอาถามว่าห้อยทำไมเนี่ยห้อยจริงๆนะ ห้อยกันโรคระบาดโดยตรงเพราะว่าตอนนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าลูกเอ้ย ต่อไปภายภาคหน้าจะมีอาวุธชีวภาพมีโรคระบาดเกิดขึ้นให้ห้อยเหรียญเนี่ยกันเอาไว้ เหรียญเนี่ยหมดจากวัดไวนะครับนะเหรียญกันโรคระบาดหรือเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรค นะพอถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า คนที่ดีอ่ะ จะเชื่อพระพระอรหันต์สัมพิทายานเลิศด้านฤทธิ์แต่คนไม่ดีอ่ะ ไม่ว่าจะพระจะเทพหรือใครพูดอ่ะเขาก็ต้องติเพราะว่าตัวเขาขอติไว้ก่อนเพราะว่าข้าเนี่ยรู้รู้ทุกสรรพสิ่ง รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมบอกเลยว่างานเนี้ยหลังจากนี้เจ็ดปีอ่ะจะมีการเก็บคนอีกจำนวนมากนะเก็บคนเนี่ยเก็บด้วยโรคโควิดด้วยโรคระบาดโรคสารพัดโรคนะโรคที่มาเก็บคนเนี่ยก็คือโรคที่เกิดจากกรรมทั้งหมดนะท่านพญายมราชเนี่ยท่านเป็นผู้เถงตรงแล้วโรคที่มาต้องมาเก็บคนทั้งหมดเนี่ย มีบัญชีหนังหมา เท่ากับภูเขาอ่ะกองภูเขาอ่ะเต็มเลยตอนเนี้ยอืม นะแล้วก็มีคนถูกรอเก็บอ่ะเกือบครึ่งโลก ผมบอกได้แค่นี้นะ มีหลายๆคนบอกผมว่าผมมาดูเพอเจอร์ใช่ผมยอมรับเลยผมดูเพอเจอร์แต่ที่ผมพูดตรงเนี้ยบอกว่ามีหลักฐานอะไรมายืนยันไหมมี
ไม่เพ้อเจ้อ
เอ่อ อืม
เพ้อเจ้อตรงไหน
ก็เพอเจอร์ว่าเฮ้ยมันจะมีโรคระบาดนะตอนนั้นน่ะผมเตือนคนหลายๆคนหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย
ก็ก็แค่ยังไม่เกิด
เออ ใช่ นะคนบอกว่าอะไรรู้ไหม อวดอ้างสรรพคุณเกินจริงหรือเปล่า
เหรียญทำน้ำมนต์นะ
เออนั่นแหละแต่ท่านขนาดเหรียญทำน้ำมนต์ท่านพญายมราชยังรู้จักเลย
อืม อะไรรู้ป่ะคุณอุตส่าห์เอาไปให้ฟรี บอกว่าเป็นห่วง
สมัยนั้นสมัยนั้นแต่แต่
อืมว่าเป็นเป็นห่วงไงว่าเออเดี๋ยวโรคระบาดแล้วนะ
อืม
จะมีโรคระบาดนะอันเนี้ยสามเหรียญเนี้ยจะมีค่ามากให้เก็บเอาไว้
อืม
บอกไปเป็นสิบสิบคนเลยแจกให้เลยแบบ ใจดีไง
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอาจารย์โอ้ย
แต่ตอนนี้ไม่มีให้แล้วนะเพราะหมดจากวัดแล้วนะคะราคาขึ้นแล้วนะ
อืม อืมเมื่อก่อนนู้นอ่ะ <coughs> ผมจะเล่าให้ฟังผมบอกคนว่าถามว่าผมเอาอะไรมาพูดผมไป ไปเอาคำบันทึกความของท่านมาพูดผมอ่านแล้วผมจับใจความได้ว่าท่านบอกว่าโรคระบาดจะมาปีหกสี่ท่านบอกจะมาเป็นอาวุธชีวภาพให้ระวังให้ดี ท่านเล่าว่ามาจากเป็นอะไรมีมีสองมีมาสองแบบท่านบอกอย่างนี้นะมีมาสองแบบในในในหนังสือที่ที่ได้อ่านมานะ หนึ่ง มาแบบเป็นผงสีขาวๆกับจดหมายและสองมาเป็นโรคอาวุธชีวภาพ แต่ปรากฏว่ามาปรากฏทุกวันนี้ก็คือโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นจริงๆหลายคน
อืม
ไม่เชื่อ ต้องจากไป หลายชีวิต คิดว่าการนับถือพระการกราบพระเป็นสิ่งไร้สาระผมบอกให้เลยเดี๋ยวหลังจากนี้เจ็ดปีคนจะหันมากราบมาไหว้พระคนที่จะมีชีวิตอยู่ก็คือคนที่ สวดมนต์ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าคุณไม่สวดมนต์พลังด้านลบคุณจะเยอะขึ้นแต่ถ้าคุณสวดมนต์เมื่อไหร่เท่ากับคุณฟอกเลือดตัวเองพลังด้านบวกจะขาวขึ้นโลกวิญญาณจะรู้ ถ้าโลกวิญญาณสังเกตคนนะถ้าคนไหนสวดหรือไม่สวดจะรู้ทันทีเพราะอะไรรู้ไหมแค่เพียงเขาหลับตาถ้าถ้าวันนั้นเราสวดมนต์เขาจะได้ยินเสียงเกิดขึ้นเอาแค่นี้แหละ นี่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 คือในโลกทิพย์นะส่วนในโลกมนุษย์อ่ะ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นยังไงแต่ผีรู้นอกจากผีรู้แล้วอธิสมานกายหรือกายละเอียดเทพเทวดาประจำพื้นที่ทั้งหลายรู้หมดรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดเพราะว่าคนที่ไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาเนี่ย จะพูดจะจะอะไรรู้ไหมพลังด้านลบมันจะเยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่า ใครสวดมนต์เนี่ยพลังพลังด้านบวกอะที่ฟอกเลือดฟอกอะไรมันจะค่อยๆขยายตัวออกขยายตัวออกขยายตัวออกทำให้ให้ไม่เกิดโรคภัยแล้วเวลาไปที่ไหนเนี่ยผีรู้นะครับเพราะว่าจิตของคนที่สวดมนต์มันสว่างมันสว่างกว่าคนปกติเอาแค่นี้แหละถามว่าสว่างกว่าคนปกติตรงไหนคือเวลาเดินไปมันรู้สึกเย็นเอาแค่นี้แหละผมพูดผมพูดได้แค่นี้เพราะว่า คนที่สวดมนต์มากๆเนี่ยอัญเชิญอาราธนาบารมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยอย่างเช่นสวดอะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเถรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิแค่เนี่ยนั่งสวดอย่างเงี้ยสวดวนไปวนมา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 แค่เนี้ยมันจะทำให้พลังตัวในตัวเราพลังงานเขาเรียกพลังงานวิญญาณในตัวเราเนี่ย มันจะขยายมันจะพลังด้านลบมันจะค่อยๆหายไปเป็นพลังงานด้านบวกสีขาวมันจะค่อยๆบวกบวกบวกแล้วมันจะสว่าง ถ้าผีเห็นผีจะรู้ ว่าคนเนี้ยมีบุญ ถ้าไปเดินไปไหนนะผีเห็นผีจะรู้เอาเป็นว่ารู้อะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนคนที่ไม่สวดไม่อะไรนะเขาจะค่อยๆค่อยๆดูพลังด้านลบลบลบแล้วเขาเก็บเลย ถามว่าเก็บเพราะอะไรเพราะว่า คนที่อยู่ก็ไม่มีประโยชน์แล้วไม่สวดมนต์แล้วนี่ไม่นั่งสมาธิก็เอาไปดีกว่ามันไร้ประโยชน์ในโลกเพราะว่า
กำลังจะบอกว่า เวลาเราสังเกตคนมีบุญน่ะเขาต้องบอกว่าอ๋อคนมีบุญต้องดูผุดผ่องต้องดูเหมือนมีออร่าจับ
อืม
แต่อาจารย์ท็อปเหรอ ผิวคล้ำ
อืม
หน้าก็คล้ำ
อืม
แต่มีออร่ายังไงคะ
ไม่มีออร่าหรอกแต่ว่าเวลาเดินเข้าไปใกล้ๆคนสักยันต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาจะรู้เองเขาจะรู้ของเขาคือ
แต่โอ้ว่าหน้าเราขาวขึ้นเรื่อยๆนะ
พลังงานเขาจะวิ่ง พลังงานคือจะเล่าให้ฟังคือไอ้ที่ผมอะเข้าไปฮะ เข้าไปใกล้ๆคนคนที่แบบว่าสักยันต์อะผมตัวผมอะนะเอาเอาพูดว่าเฉพาะตัวนะ
อืม แต่อาจารย์เขาไม่มียันต์สักยันต์นะ
ไม่เคยสักผมเข้าไปใกล้ๆเขาอะเวลาผมจับแขนเขาอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกคล้ายๆไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าช็อตเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งคนสักนกรู้สึกว่าจะหนักสักนกอะไรนกอะไรนะ นกเอ่อสักหงไว้ที่แขนหงเนี่ยเป็นพาหนะของผมเนี่ยตอนนั้นอะไปจับแขนเขาพอจับแขนเขาแขนเขาสั่นขึ้นมาแขนเขาสั่นขึ้นมาคือผมไปจับเขานะเพราะรู้จักเขา แล้วผมแล้วผมก็เห็นเห็นว่าเอ้รอยสักสวยนี่
อืม
<coughs> นะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่ารอยสักนี้ธรรมดาไหมสักพักหนึ่งแขนเขาก็เลยสั่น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 เออท่องอิติปิโสนั่นเองอะไปเลยแขนอันนั้นเขาเรียกว่าพลังงานด้านบวกคือพลังด้านบวกเนี่ยเวลาไปที่ไหนก็ตามเนี่ย คนถ้าคนที่มีองค์หรือมีอะไรเงี้ยหรือมีพลังงานหรือคนสวดมนต์ประจำเนี่ย เข้าไปใกล้ๆเขาเนี่ยเขาจะเกิดอาการขนลุกขึ้นมาอืม นะเขาจะเกิดอาการขนลุก
อาจารย์ท็อปหุ่นผิวเหมือนเพื่อนคนอินเดีย
ใช่ อะเฮอะเฮนะกินโรตีเป็นอาหารนะเออก็ว่าตามจริงผมอ่ะก็พูดตรงๆว่าเวลาผมไปไปตรงไหนเนี่ยถ้าถ้าแบบว่าเขามีรอยสักมีอะไรเงี้ยผมจะเข้าไปลูบรอยสักเขาดูคือดูไม่ใช่ดูนะผมจะดูมันมีพลังงานไหมอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งแขนขาก็จะสั่นของเขาอันนี้เป็นเรื่องปกติ ถามว่ามันเป็นเพราะอะไรผมบอกเลยสแกนเนอร์หรือตัวพลังงานของเราเนี่ยถ้าเราเหมือนประจุนะถ้าเราบำเพ็ญอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเวลาเราเข้าสมาธิเนี่ยถ้าเราเข้าจนชินเนี่ย ไม่ไม่ต้องถึงห้าหรือสิบวินาทีอะแค่ปุ๊บเดียวนั่นเองอะนึกถึงบทสวดอะจิตมันจะมาแล้วมันมันจะเข้าสมาธิไปเองมันจะไปของมันเองเลยเหมือนที่อาจารย์โอ้เล่าให้เขาอาจารย์เขาฟังว่าแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเองอะไปเลยหลับเลยกลเลยนั่นแหละ
อ๋อใช่แต่อาจารย์ท็อปว่าเวลานอนหลับนะ
อืม อืม
สมมติว่าเอาเขาจะหลับจริงๆนะไม่ใช่เวลาสวดมนต์แล้วหลับนะคืออาจารย์ท็อปจะจะหลับดูมีสองแบบก็คือว่านอนอยู่ตรงโซฟาตรงเนี้ยสมมติเขาเขาอยู่บ้านตรงเนี้ยนะ
อ่า อืมอืม
อ่ะ เขานอนโซฟา
อ่า
แล้วเขาก็กะว่าจะหลับละอันนี้กะจะหลับเลยนะ
อืม อืม
นอนไปประมาณ
ไม่ถึงอ่ะ
หนึ่งนาที
อืม
อาจจะได้เสียงกลได้ได้ยินเสียงกลแต่ว่าถ้าเกิดว่านอนสวดมนต์นะนอนสวดมนต์สวดมนต์ไปเรื่อยๆแล้ว
อ่า
พอท้ายๆแล้วจะสวดสวดผิดสวดถูกละสวด อะไรอย่างนี้ละ
อืม
แล้วก็พอเงียบอ่ะ
แล้ว อืม
พอเงียบไปไม่ถึงไออันนี้เร็วเร็วกว่านอน พอเงียบไปไม่ถึงครึ่งนาทีอ่ะกลละ
อืม
อืม
เออ
คือแบบสมาธิแบบดีมาก เวลาอาจารย์ท็อปดูดวงนะ เวลาอาจารย์ท็อปเปิดไพ่นะ มันจะแม่นมากเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเข้าสมาธิเขาบอกว่าต้องต้องเข้า ต้องเข้าแบบไอ้เนี่ยต้องเข้าแบบ
นะคะแบบไหนคะ
คือ ต้องเข้าแบบไอ้นี่เวลาเข้าสมาธิเนี่ยไม่ต้องอะไรมาก มีอารมณ์ แจ่มใส นะ ผมบอกได้แค่นี้แหละนะว่ามีอารมณ์ต้องแจ่มใสมีมีคือจิตจิตจะไม่กังวลน่ะเอาแค่เนี้ย นะ
เวลาสวดมนต์ใช่ไหมคะ
ใช่จิตจะไม่กังวล อืม พอจิตไม่กังวลแล้วอ่ะ เอ่อเราจะรู้สึกสบายใจแล้วเวลาสวดอะไรเราจะเบาเบาเร็วเป็นเร็วนะอันนี้ผมผมผมฝึกไว้จนชินไงแล้วมันเป็นเร็วเอาละวันนี้ก็มาเล่าเฉยๆถึงตำนานเหรียญทำน้ำมนต์แล้วก็องค์พญายมราชหัวหน้าโรคระบาด ผมบอกได้แค่ว่าภายในเจ็ดปีเนี้ย
ค่ะ
จะมีการเก็บคนไปเยอะนะเยอะจริงๆ เยอะมากๆแต่ผมบอกบอกได้แค่นี้ว่ากลิ่นมันมาไหวๆแล้วตั้งแต่โรคระบาดโควิดอะไรเงี้ยคนหลายคนบอกผมมาเถียงผมว่าอะไรรู้ไหม มันไม่มีหรอก โรคระบาดอาวุธชีวภาพอ่ะอ่า มันไม่มีนะ
อืม
เนี่ยแหละคือกลิ่นไอแรกแห่งสงครามใหญ่ นะในในยุคที่จะมาถึงข้างหน้าเนี่ย
เขาบอกว่ามีโรคระบาดปีหนึ่งก่อนสงครามใหญ่
ใช่พอหลังจากนั้นพอสงครามใหญ่มาคือเปิดศึกกันทั่วไปหมดเลย
ก็หกสามไงหกสามตั้งแต่หกสามใช่ไหม
เออ
ตั้งแต่หกสองปลายปีอ่ะ
อืมอืม
ถึงหกสามอ่ะ
อืมก็เพื่อนผม
ถึงหกสี่อ่ะก็เนี่ยจะปีหนึ่งแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เพื่อนผมตกงานกันหมดละเนระนาดละนาวหมดแล้วตอนนี้คือระเนระนาดหมดแล้วอะนะนักลงนักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียนกันจน ระเนระนาดแล้วเหมือนกันจนหายไปครึ่งเทอมแล้วอะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วนะ
เด็กสมัยนี้ก็จะ
เรียนช้าไปอีกหน่อย
แล้วแล้วแต่พ่อแม่จะเอาใจใส่สอนลูกแค่ไหนแล้วล่ะ
อ่าอันนี้พูดตรงๆนะว่า
อืม
ว่าเรามาพูดตรงเนี้ยเรา
บางคนยังยังไม่ทันอ่านหนังสือออกอะไรเงี้ยเราจะต้องมาปิดเทอมใช่ไหม แล้วเราเราผู้ปกครองก็ต้องสอนนะคะ
นะ
ไม่ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวลูกอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แย่เลยนะ
เมตตามหานิยมอาจารย์โอ้เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะก็
เพราะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะปิดไปอีกงานเท่าไหร่ใช่ไหม
อืมก็จนกว่าวัคซีนจะได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วแล้วเดี๋ยวเหลือจะมีสงครามอีกจะปิดเรียนไหมล่ะ
นะ ไม่รู้ต้องดูถึงจุดนั้นแล้วกัน
อืม
อ่ะติดต่อดูดวงนะตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ติดต่อเช่าบูชานะเอ่อองค์พญายมราชได้ที่ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะ
อืม ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดา วัตถุมงคลและเสียงครูนะคะ ติดต่อได้ที่
ตามนี้ครับนะแล้วผมแล้วไปตามนี้เลยนะเอาละไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ